ใจของทุกท่านที่มาช่วยเหลือและสนับสนุนทางรัฐบาล ต่อสู้กับ สถานการณ์เลวร้ายของภัยโควิด -19 ซึ่งสะท้อนถึงพี่น้องชาวจีนไม่ทิ้งกัน
感谢各位帮助泰国人民对抗疫情，这反映了中国兄弟在困难时期不会离开我们，站在泰国政府和我们一起战斗。
ในช่วงเวลาที่ไทยยากลำบาก เราจะ สู้ไปด้วยกันนะครับ ครั้งนี้ทางสำนักนายกรัฐมนตรีจะรับบริจาคมา แล้วส่งต่อให้กับหน่วยงานภาครัฐต่อไป
我们总理府会把收到的物资和金钱交给属下各个政府部门，最后送到急需帮助的老百姓手里。
และใน